Soma? You thought you could eclipse me. Now die!
สวัสดีผู้เล่น Dead by Daylight ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ Dead by Daylight เพิ่งได้อัพ patch ใหม่มาเนาะวันที่ 8 นะครับ ก็ที่มีการอัปเดตนะครับ ก็ในร้านค้าเนี่ย รู้สึกว่าจะมีเซตที่เป็นเกี่ยวกับ skin พวกโลกไม้มาครับ อย่างแช็กกี้นะเห็นปะเป็น skin หนูโลกไม้ใช่ไหม ก็จะมีไฟหน่อยๆนะโอ้โหแม่งแบบว่าเท่อยู่นะ <laughs> สำหรับคนที่ชอบแช็กกี้นะครับ แล้วก็มี The Pig นะครับ ที่เป็น skin เกี่ยวกับว่าหนูโลกไม้นะโอ้โห The Pig อย่างเท่ดูดิ ต่อไปครับก็เป็นนิโคลัสเคจนะครับ ผู้กล้าอาดูลชื่อนะครับ นิโคลัสเคจนะร่างไฟนะครับ เออ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวที่น่าจะมีอยู่ 5 ตัวปะ The Death Slinger ครับ หรือว่าตัวปืนของเรานั่นเองนะพ่อตาปืนโตนะครับ ก็เป็นร่างไฟนะ ต่อไปครับก็เป็นตัวอดัมศาสตราจารย์ดีเด่น เฮ้ยอดัมเท่วะเนี่ยทำเป็นเล่นไปดู นี่ เหมือนมีแบบว่าอะไรห้อยหลังด้วยนะครับ กระเป๋านะ มีกระเป๋าห้อยหลังด้วยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของที่อัปเดตมาล่าสุดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นรอยแยกนั่นเองนะครับ ซึ่งรอยแยกที่ผมอัปเดตมาเนี่ย เราจะเห็นใน teaser ใช่ไหมที่เราที่ดูไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือร่างนี้เลย เป็นของเทเวอร์เบอร์มอนนะครับ เท่โคตร แบบเท่โคตรดูดี skin ทุกคน โอ้โห เป็นแบบผมสีขาวแล้วก็ชุดสีขาวนะ แบบแวมไพร์หน่อยๆนะ หนุ่มแบบหนุ่มหล่ออะหนุ่มหล่อแวมไพร์อะ อย่างเท่ อันนี้อะไรอะฟรีฟรีก็แจก The White นะครับ ดูชุดเต็มนี้ นี่ The White แบบว่าทะเลทะเลแบบสายรุ้งหน่อยปะอันเนี้ยมีชื่อไหมนอนไม่หลับ อุ้งเท้าชื่นใจ พุงยื่น อันนี้ก็เท่นะครับ แบบสดใสเลยนะ The White นะครับ แล้วก็มีของใครอ่ะ อันนี้ก็เป็นตาแบนเนอร์นะ ภาพเหมือนของโซมานี่ก็สวยนะ แล้วก็ skin ของอะไรอ่ะ เป็นของ The Unknown ใช่ไหม ไหนดู skin นายหน่อยเพื่อน นี่ The Unknown นะครับ ก็ออกแบบว่า มันออกโบราณโบราณหน่อยปะ มีแบบธนูปักอะไรอย่างงี้ด้วย ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นของ The Trapper นี่ดูแบบว่า ต้นไม้ไง แบบต้นไม้ปุปะปุปะเนียน เนียนกิฟมีกระเป๋าห้อยด้วยเหรอเพื่อน ผมมีกระเป๋าห้อยด้วยนะ โอ้นี่ก็เท่ The Trapper เท่เลยเนี่ยผมยังไม่มี skin The Trapper เลยนะ แล้วก็ของเจฟโจแฮนเซนนะครับ โอ้ยดูพี่เบิ้มเราพี่เบิ้มเรานะครับ ตัวที่สูงที่สุดในเกม ในฝั่งเซอร์นะ ตัวยังใหญ่ อันนี้ก็เท่อยู่ มีหน้ากากแบบว่าเผาเหล็ก แล้วก็มี banner ด้วยนะครับ อันนี้ก็เท่นะ ใช่ไหม banner กับดาคูล่าแวมไพร์ ต่อไปตัวอะไรเอ่ย The Doctor เหรอ โอ้โห The Doctor อย่างเท่ ทุกคน อย่างเฟี้ยว The Doctor นี่แบบว่า จับแมวเลยนะ อันนี้ก็คือแบบผมจัดแน่นอนนะ The Doctor เนี่ย แล้วก็ฝั่งที่เสียเงินแบบพรีเมียมนะครับ อันนี้เป็นของ skin ของ เฟลิกลิเชอร์นะครับ ลิเชอร์นะ อันนี้ก็เป็นเหมือนใน teaser ใช่ปะที่ดูไปเมื่อกี้นะ อันนี้ก็โอเคอยู่ก็พอใช้ได้นะครับ ถัดไปดิ มีตัวอะไรอีก แล้วก็ตัวของเกเบรียลนะครับ โห เกเบรียลแบบว่า ทหารผ่านศึกวะเปิดหน้าหน่อยๆ มันก้ำกึ่งระหว่างอนาคต กับโบราณนะเนี่ย ชุดมันเนี่ย วันนี้ของใครอะ The Nurse โอ้โห The Nurse โคตรเท่ มีเคียวอยู่ด้านหลังด้วยทุกคน โหอันนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วคนที่เป็น main The Nurse เนี่ย นี่ผมนั่นจะกลับมาฝึก Nurse เลยปะเนี่ย เท่จัด อย่างเท่ดูแบบว่าเป็นยมทูตอะ มีเคียวด้านหลังนี้ ถ้าจับเคียวออกมาแทนไอ้มีดอันนี้นี่จะเท่กว่าเนี่ย ที่แบบว่าบิงมาแล้วเอาเคียวฟาดอะ <laughs> โคตรเท่เลยอะ The Nurse เดี๋ยวไปดูต่อแล้วมีตัวอะไรอีก อันนี้เป็นของเอโรดี้ลาคุนโต ใครหัวฟูหรือเปล่า ตัวแมวหรือเปล่าที่ผมเล่น วันนี้ก็โอเคอยู่นะ skin ฟรีเอาเหลืองเลยนะครับ อันนี้ของคิมุระยูอินะครับ โอ้โห คิมุระยูอินี่2 season ติดเลยมั้ยเนี่ย นี่ก็เท่อีกแล้วนะครับ ดูแบบว่าใครชอบ skin ผู้หญิงเนี่ยผมว่าแจ่มแล้วนะ ผมสีดำนะครับ เฟี้ยวอยู่ ก็มี banner มีตา ต่อไปตัวของอะไร The Knight เหรอ The Knight skin อะไรวะเพื่อน โอ้โห The Knight skin เป็ด skin เป็ดหรือเปล่า มันเป็นเป็ดหรือกระต่ายวะเนี่ย ต้านกลิ่นเหม็น ดาบนักเก็บเกี่ยวนะครับ นี่ก็ แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมว่าก็ได้อยู่นะ ดาบมันเปิดเลือดๆหน่อยๆนะ แล้วก็เป็นของเม็กนะครับ แบบของพรีเมียมนะ ถ้าเสียตังค์อันเนี้ย เม็กก็ชุดแดงนะครับ นี่ก็โอเคอยู่ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ตาของแดคูล่า อ๋อ เทเบิลเวมอนนะครับ อันบน อ๋อ อันนี้เราดูไปแล้วนะครับ แล้วก็ของคอเดตนะ คอเดตแบบชุดแบบขุนนางหน่อยนะ skin คอเดตนะ อันนี้แบบพรีเมียม แล้วก็แบนเนอร์แบบมาริโออีกแล้ว ต่อไป อันนี้เป็นของคุณลุงวิกตอริโอนะครับ โหแว่นอย่างเท่เลยว่ะ ถ้าแว่นแบบว่า อันนี้ก็เท่นะ ออกม่วงๆเลยนะ สตรีมแบบสีม่วง คนชอบสีม่วงน่าจะชอบนะครับ แล้วก็โชว์รอยสักด้วยนะ อันนี้เฟี้ยวเลยแหละ วิกตอริโอนะครับ แล้วก็ของใครแบบพรีเมียม อันนี้แบบของพรีเมียมนะครับที่เสียตังค์ ของอีกา โหคำพิพากษาทมิฬ ชื่ออย่างเท่ อันนี้อะไรอะ ดวงตาศูนย์ อย่างเท่อีกา โอ้โห ผมไม่มี skin อีกาแล้วนะ พอดีเลยนะ เดี๋ยวผมจัดเลยนะ โห มีไฟขึ้นมาด้วยว่ะทุกคนดูดิ โอ้โห ร่างมันน่ากลัวน่ากลัวอยู่นะ ถ้าในเกมน่าจะน่ากลัวจัดเลยอะ ต่อไป แล้วก็มีเครื่องรางครับ เครื่องรางปราสาทนี่ก็สวยเลยนะ เท่จัด แล้วก็แบนเนอร์ใหม่ โห ปราสาทแดคูล่านะ มีควันด้วยนะ แล้วก็ตาของ แดคูล่านะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยอีกอันหนึ่งก็คือ True Form แดคูล่าของเรานั่นเอง ดู ดิ คนดู
We must prepare a proper
โหเหี้ยโคตรเท่ มันมีเสียงด้วยป่ะแต่ผมกดดูใหม่ดิ โอ้โห True Form ก็คือร่างที่แท้จริงนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม นี่คือร่างที่แท้จริงของแดคูล่านะครับ ถ้าเป็นร่างที่ไม่มี skin อันนี้ก็จะเป็นร่างที่มันยังไม่กลายร่างนะ ผมว่ามันเป็นเซตในตำนาน ถ้าโมลี่มันก็ต้องเปลี่ยนด้วยอ่ะ ดูดิ โอ้โห โอ้โห แม่งเท่จัด โอ้โห ใครที่เล่นเดคูล่าไม่จัดไม่ได้แล้วเพื่อน แม่งเท่ขนาดนี้ โอ้โห
This world invited me.
เสียงแม่งยังโหด โอ้โห มี2ตัวที่ผมอยากได้นะ เทาเบอร์เวลมอนกับไอเนี่ย เดอะเนิร์ดแล้วก็เดคูล่าที่ผมชอบนะ แล้วก็อะไรอีกอะอ๋ออันนี้เปลี่ยนสีครับ อุ้ยอันนี้เปลี่ยนสีก็ใช้ได้เนี่ย สีฟ้า The Nurse เหรอ เอ้ย The Nurse โอ้โห มีตารางแบบตารางล้างมาฮอตหน่อย อันนี้ก็ดู clean ๆนะครับโหนี่ก็เท่อีกอะ โหแม่งคุ้มเลยเนี่ย จริงๆผมได้อันนี้เซตในตำนานนี้ก็คุ้มนะผมว่า โหแม่งเฟี้ยวจัดเลยว่ะ ถูกใจจัดเลย เฮ้ย อันนี้พอเป็นสีฟ้าแล้วแม่งเท่เท่กว่าอันเดิมนะ อันเดิมสีเหลืองผมไม่ค่อยชอบนะ แต่อันนี้สีฟ้าแล้วผมว่ามันแจ่มเลยนะเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะครับ คิมระคิมระนี่ก็สีฟ้านะ The Nurse The Nurse นี่เราดูไปแล้วนะ มีอะไรอีกไหม เฮ้ยเดคูล่าว่ะ นี่ น้องเลือดแน่ น่าจะบันเทิงในใจทีเดียว นี่อย่างเท่ครับสีฟ้านะโหดู ผมว่าในเกมแม่งน่าจะดูตัวใหญ่น่าดูเลยทุกคนดูดิ ไอ้หนอนหรือว่ามันเป็นหนอนนะวะ อย่างกับเวนอมเราดูเวนอมอยู่อะ สุดจัด ตัวอย่างใหญ่ อันนี้ก็คิมระ The Nurse ดูไปแล้วนะครับ เฟลิก เฮ้ย อันนี้ skin ของเทเวอร์เวอร์มอนนะครับ สีฟ้านะ ตอนแรกเป็นสีขาว แต่ว่าผมอันนี้ผมชอบสีขาวมากกว่านะ หมดแล้วปะ อ๋อ มันก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นรอยเลือดนะ โห แม่ง คุ้มอ่ะ คนดูจริงๆ ถ้าไม่รีบอ่ะ ไม่รีบแบบว่าปลดล็อกทั้งหมดอ่ะ ผมว่า เนี่ย 1,000สำหรับงบสายประหยัดนะก็ 1,000 เซวาร่านะครับ ราคาสำหรับแบบปลดล็อกนะ ก็คือราคาประหยัด 1,000 เซวาร่าเนี่ยก็ประมาณ 198 บาทนะครับ ก็เรามาแลกตรงนี้ได้นะ เนี่ย 198 บาทจุด60 สตางค์นะครับ ก็แล้วได้ลูกแมวฟักทองด้วยนะอันเนี้ย โหยังไงก็จัดนะ ดูจากทรงแล้วนะผมนะสำหรับคนที่ สายประหยัดอย่างผมเนี่ย ก็คือเติมแบบตอนที่มีรอยแยกเท่านั้นเนี่ย มันเท่ากับว่าเราได้ผมเคยคำนวณนะ มันน่าจะได้เท่ากันนะครับอันเนี้ย มันก็จะได้ 1,000 เซลล่านะ ถ้าเราเก็บอันนี้ครบนะครับ เราเล่นไปถึงหน้าที่ เดี๋ยวผมดูให้นะ หน้าที่ 9 นะครับ ก็มันจะได้ 1,000 พอดีนะ ก็คือเราเติมไปเนี่ย เราเติม 200 ไปมันได้ 1,000 ใช่ไหม 1,000 เสร็จเรามาปลดล็อกเนี้ย พอเราเล่นถึงหน้าที่ 9 เนี่ย หน้าที่9/26 เนี่ย เราก็จะได้ 1,000 เท่าเดิม ก็คือเหมือนว่าเราเติมไป 200 เนี่ย เราก็จะได้ 200 กลับคืนมานะครับ ก็คือมันคุ้มมากนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรอยแยกที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ skin ใหม่นะ ซึ่งผมถูกใจรอยแยกใหม่มากนะโหยังไงก็ต้องจัดทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันจ้า